ครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว มาเถอะ ทัสึมากิสามสิบเอ็ดโอ้โหได้ โอเค ได้ครับทุกคนนี่ได้แล้ว <laughs> พอดีเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม TiGer immortal นะครับ อยู่กันในเกม อาร์ วี นะครับ ก็วันนี้นะฮะเป็นวันที่ skin ทัสึมากิเข้ามานะครับทุกคน เออ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็ เอ่อ เข้ามาก็เป็นวิดีโอดูนะฮะว่า skill เป็นยังไงนะครับแล้วอธิบายเหมือนเดิมครับแล้วก็กติกานะฮะข้ามไปเลยครับ อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วครับข้ามไปเลยเราไม่ดูครับเสียเวลาโอเคครับก็เหมือนว่า ให้เรานะฮะเอ่อเชียร์ ห้าครั้งนะครับ เอ่อร้อยยี่สิบห้านะฮะ อ่าจากจากร้อยสี่สิบห้าเหลือร้อยยี่สิบห้านะครับครั้งแรกห้าครั้งแรกนะครับอ่าก็คือกดห้าครั้งแรกเสียร้อยยี่สิบห้านะครับหลังจากนั้นก็จะเสีย ร้อยสี่สิบห้าคูปองนะฮะโอเค เหมือนว่าเราต้องตามหาแต้มนะฮะ ถึง หนึ่งพัน นะครับถึงจะได้ทัสึมากินะฮะ เออไม่ใช่ผมผมออกเสียงผิดถึงจะได้ทัสึมากินะครับผมโอเค <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะฮะทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ก็ จะมีหกตัวนะครับ ไซตามะจะได้แต้มเยอะที่สุดนะฮะเข้าไปดูครับ เชียร์การต่อสู้จะได้รับยี่สิบ สามสิบนะฮะ ชายผู้ที่ฝึกฝนตนตลอดหนักสามปีนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ห้าครั้งแรกครับดูว่าจะได้มาเท่าไหร่นะครับ ไปลุยครับ ได้ไหมได้ไหม อืมได้รับห้าได้รับสามได้รับเจ็ดได้รับสามได้รับห้า โอเคครับก็ได้ยี่สิบสามแต้มนะครับตอนนี้โอเค ไป แต่เราไปลุยต่อกันเลยครับทุกคน ตาที่สองนะครับทุกคนเอ่อตอนนี้ผมมีอยู่ห้าพันห้าร้อยคูปองนะครับทุกคน อ่าห้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดคูปองนะฮะเมื่อกี้สุ่มมาหนึ่งทีแล้วครับโอเคดูว่า ห้าพัน คูปองเราจะปิดไหมนะครับก็ขอให้ปิดด้วยนะครับโอเคตาที่สองไปทุกคนลุยกัน เท่าไหร่เท่าไหร่ ได้สิบเจ็ดแต้มนะครับอือหือไม่ได้ไซตามะเลยนะฮะทุกคนนะ ค่อนข้างยากนะครับว่าใช้แต้มเยอะมากเลยนะฮะทุกคน ไปต่อเลยครับ อือหือได้เท่าไหร่ยี่สิบสามแต้มนะครับตอนนี้ เอ้ยไม่ได้ไซตามะเลยนะทุกคนนะอืม ไปเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเลยครับทุกคนไป ได้ไซตามะแล้วครับทุกคนอืม ดีครับดีได้ยี่สิบแต้ม ตอนนี้ได้สามสิบสี่แต้มนะครับเดี๋ยวเราดูรอบต่อไปกันเลยครับทุกคน ตอนนี้ร้อยสี่สิบห้าแล้วนะครับตอนนี้ไปลุยกัน อืมได้ยี่สิบห้าแต้มนะครับ ยังไม่ได้ไซตามะนะตอนนี้ถ้าได้ไซตามะถือว่าตอนนั้นคุ้มนะฮะโอเคไปลุยต่อครับ อือไซตามะก็ยังไม่มานะครับโอเค ได้เป็นไซตามะกับเจนอสผมว่าน่าจะดีนะเออเพราะว่ามันยี่สิบกับสามสิบแต้มนะครับ กว่าจะถึงหนึ่งพันนี่หมดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเนี่ย ค่อนข้างแข็งมากครับ สกินนี้ไปต่อครับ ได้มาสิบแต้มนี่เยอะสุดแล้วนะฮะคือตอนนี้ได้ยี่สิบแปดแต้มนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับไป ได้ไหมได้ไหม เจนอสกับสตาร์มาได้ไหมแต้มมีเยอะหน่อย โอ้โห <laughs> ตานี้นี่ น้อยมากอ่ะยี่สิบเอ็ดแต้มไปต่อเลยครับ มาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ยขอแต้มไม่เยอะหน่อย อือหือสิบเก้าแต้ม น้อยมากนะครับโอ้โหในเรื่องของคลังนี่เราสามารถแลกอะไรได้ไหม เรื่องอัตโนมัติเหรอ เอ่อต่อผมลองเลือกดูก่อนนะ อ๋อนี่คือส่งเป็นกล่องจดหมายเลยใช่ไหม โอเคครับก็คงรับแล้วเราก็เอาไปเล่นกันได้ไปใช้กันได้เนาะ ผมก็นึกว่าจะเอาย้อนกลับมาใช้ในกิจกรรมได้นะไม่ได้นะครับแลกไม่ได้โอเค ก็คูปองล้วนๆเลยครับไปลุยเลยฮะต่อเลย โอ้โหได้สามสิบสามแต้มนะครับก็ดีนะก็ยังดีนะ สามสิบสามแต้มตอนนี้ ต่อเลยฮะ โหว่าจะถึงหนึ่งพันนี่หมดเท่าไหร่วะเนี่ย อือหือ ได้สิบเก้าแต้มอีกแล้วอ่ะโหน้อยว่ะอย่างน้อยก็ขอสักสามสิบแต้มขึ้นเรื่อยๆได้ไหมอ่ะ นะ อ่ะดูครับ ได้อะไรได้อะไร ยี่สิบห้าแต้มเหรอ โอ้ก็ยังดียังดีกว่าตาเมื่อกี้นะครับ <laughs> ก็ยังดีนะฮะ โอเค ไป ลุ้นต่อเลยครับ เหลือ สามพันเก้า คูปองแล้วนะครับตอนนี้ โอเค ได้ สามสิบเก้า แต้ม อืม สามสิบเก้า แต้มนะครับทุกคน ตอนนี้เยอะมากครับ โอ้ก็ยังชั่วหน่อยนะ สามสิบเก้า แต้ม โอเค สวยครับ ตอนนี้เราก็ได้มาสอง สองชิ้นแล้วนะฮะ โอเค ขาดอีกสามชิ้นนะครับ ก็จะได้ skin เทชิมากิแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันเลยครับ อ่ะ ได้ไหม ได้ไหม สี่สิบแต้มอ่ะ เออ สามสิบแปดแต้ม เออ ก็เหมือนเดิมดีว่ะ เอ้ย ได้สตาร์บัคมาก็ยังดีครับ ได้สามสิบแปดแต้ม ได้อยู่เลย ได้อยู่ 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 มามามา ต่อ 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 มันกำลังมาแล้ว ดวงเรากำลังมาแล้ว ดวงเรากำลังมาแล้วทุกคน โอ้โห สิบเก้าแต้ม โอ้ย สุดยอด ไป ต่อครับ ต่อ โอ้ ยี่สิบห้าแต้มว่ะ โอเค ไป ต่อครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเลยขอกด แล้วก็กดข้ามนะ มันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มา โอเค สิบเก้าแต้มครับ ไป ลุย ต่อเลยฮะ ปึ๊บ ยี่สิบเอ็ดแต้มครับ โอเค ได้อยู่ เอ่อ ตอนนี้เราได้ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แต้มแล้วนะครับ ก็จะเกือบห้าร้อยแล้วครับ ตอนนี้ คูปองก็เหลือประมาณ สามพัน นะฮะ ไป ต่อครับ ไป ลุย ปึ๊บ โอเค ได้ สิบเจ็ด แต้มนะฮะ โอ้โห เฮ้ย มันน้อยอย่างวะ เฮ้ย <laughs> พอกดข้ามแล้วมันน้อยอย่างเลยวะ เออ พอเรากดข้ามแล้วมัน มันได้น้อยอย่างวะ <laughs> ไหนลองไม่กด กดไม่ข้ามดิ ลองปล่อย ลองปล่อยดู สิบเจ็ดแต้มเหมือนเดิม กลัวไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วครับทีนี้ น่าจะเป็นที่ดวงแล้วครับ โอเคมาต่อครับ โอ้ย สี่สิบห้าแต้มทุกคน ได้ สี่สิบห้าแต้มนะครับ อันนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ อืม สวยครับ สวย เกือบห้าสิบแต้มเนี่ย ดีครับ ดีครับ ก็ได้ ห้าร้อยห้าสิบสาม แต้มนะครับ ตอนนี้นะฮะ เหลือครึ่งหนึ่งครับ เหลือครึ่งหนึ่งกับคูปอง สองพันสี่ร้อย ครับ <laughs> จาก ห้าพัน กว่านะฮะ โอเค มาลุยครับ อย่าไปท้อ ได้ไหม ปึ๊บ อือหือ สี่สิบเก้าแต้มนะครับ ใช้ได้ครับวันนี้ดีครับ ดีดีอยู่ครับ คือได้สี่สิบขึ้นนี่ชื่นใจหน่อยครับ เออ ไม่ใช่มาสิบเจ็ดแต้มแล้วท้อนะไม่ไหว โอเคครับ เหลืออีกสองพันสามมันจะปิดไหมนะครับ มาดูกัน ได้ไหม ได้ไหม ฮึบ ฮึบ สี่สิบสอง โอเค ได้อยู่ครับ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบ ไปได้อยู่ครับ ไม่ต่ำกว่าสี่สิบ ไป ได้อยู่ ได้อยู่ ไป ต่อครับ ต่อครับ ได้ไหม ยี่สิบเอ็ด โอ้โห เรียบร้อยง่อยแล้วครับ ยี่สิบเอ็ด แต้มแล้ว <laughs> มา ลุยครับ ลุย ต่อเลยฮะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย ฮึบ ฮึบ ยี่สิบหก แต้ม ทำไมมันต่ำกว่าสามสิบวะเฮ้ย เอาสี่สิบมาหน่อยดิ เร็ว สี่สิบ ขอสี่สิบแต้มขึ้นอ่ะ ได้ไหม สามสิบเจ็ด เดี๋ยวใกล้เคียงไม่เป็นไร <laughs> ได้อยู่ครับ ใกล้เคียง ใกล้เคียง ก็ยังดีฮะ ได้เจนอสมา สิบเจ็ด แต้มนะครับ ตอนนี้ โอเค มาครับ ลุยฮะ เหลืออีกพันเจ็ดคูปองนะครับ ตอนนี้ เราจะไปสกรีนทัสมากิได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห สิบเจ็ด แต้ม คุณเริ่ม เริ่มหัวร้อนว่ะฮะ เริ่มร้อนแล้ว ทำไมแต้มมันต่ำจังวะ มา งั้นต่อเลยครับ มา ได้ไหมฮะ ได้ไหมฮะ ปึ๊บ ยี่สิบสอง แต้ม โอ้โห มันเป็นน้อยจังวะ เฮ้ย ไซตามะเจนอสไปไหนหมดเนี่ย ไปครับ ไป เรามาลุยต่อเลยครับทุกคน ได้ไหมฮะ ได้ไหม ได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ยี่สิบหก แต้ม โอ้โห น้อยจังวะ เอ้ย มันยี่สิบแต้มว่ะ ทำไมอ่ะ ได้น้อยจังเลยอ่ะ ฮะ ขอสักห้าสิบแต้มไม่ได้หรอ แบบสี่สิบห้าแต้มก็ได้ อะไรเงี้ย ได้ไหม เออ สิบเก้าแต้ม โอ้โห น้อยเกิน มันเกลือนะ แบบนี้เกลือนะครับ ได้ไหม ได้ไหม แล้วก็เกลือนะฮะ เกลืออีกแล้วนะ แต่สมากี้เธอไม่อยากอยู่กับฉันหรอนะ สิบเก้าแต้มแล้ว โอ้ย น้อยเกิน น้อยเกิน สี่สิบได้ไหม สี่สิบห้าสิบแต้มอ่ะ ขอร้องละ สามสิบสาม อ่ะ ได้อยู่ สามสิบขึ้นก็เอา เออ มา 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 ตอนนี้เราได้แปดร้อยแปดสิบเอ็ดแต้มนะฮะ เดี๋ยวเราดูว่าเราจะได้ไหมนะ ขอห้าสิบแต้มได้ไหม หรือสี่สิบห้าก็ได้ครับ นะฮะ โอ้โห ยี่สิบห้า เย็ดแค่ น้อยเกินไปเปล่า อ่ะ เก้าร้อยแล้ว ไป ขาดอีกแค่ร้อยเดียวนะครับทุกคน แค่ร้อยคะแนนเราก็จะได้เทสมากิแล้วนะครับทุกคน โอเค ก็เหลือหกร้อยหนึ่งคูปองนะฮะ ไปลุยกัน ได้ไหม ได้ไหมฮึบ ฮึบ ยี่สิบสี่แต้มนะโอเค มาน่าจะสุ่มได้อีกได้อยู่นะฮะได้อยู่นะครับน่าจะหมดตัวพอดีหรือเปล่า <laughs> ขอให้ปิดได้เถิดนะนะขอให้ปิดได้เถิดสิบเก้าแต้มคุยเถอะ <laughs> ขออภัยด้วยครับพูดคำหยาบนะเนื่องจากว่ามันมีอารมณ์แล้วตอนนี้ เครื่องมันร้อนนะครับ อืม โอเคมาต่อครับได้ไหม นะ มาเถอะ ห้าสิบแต้มสี่สิบแต้มก็ได้ยี่สิบเอ็ดโอ้โหอะไรวะ โอ้ยหมดแล้วเนี่ย คือสุดท้ายนี่คือหมดแล้วนะทุกคน ก็คือร้อยหกสิบหกคูปองนะผมสุ่มได้แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ ตอนนี้คะแนนได้เก้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ ต้องได้สามสิบนะฮะถึงจะปิดสกรีนนะครับผม ถึงจะได้ทาซึมากินะครับทุกคนโอเคไปลุยครับได้ไหมครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว มาเถอะ ทาซึมากิสามสิบเอ็ดโอ้โหได้ โอเค ได้ครับทุกคนนี่ได้แล้ว <laughs> พอดีเลยครับประมาณห้าพันหกอ่ะคูปองนะประมาณนั้นโอเคได้แล้วนะครับแต่เรารับกันเลยนะฮะ รับสกรีนเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ โอเค นี่ครับยังไงก็ไม่อยากได้สกรีนแล้วนะฮะทาซึมากินะครับได้มาครอบครองแล้วนะ โอเคก็รับมาเลยครับสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแล้ว มาเถอะ ทาซึมากิสามสิบเอ็ดโอ้โหได้ โอเค ได้ครับทุกคนนี่ได้แล้ว <laughs> พอดีเลยครับ รับมาทั้งหมดเลย เรียบร้อยครับโอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไป ดูสกินกันเลยครับ ไปรับของขวัญกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรากดรับทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ได้อีโมจินะครับ อ่าเป็นท่าวิ่งนะครับก็เป็น สติ๊กเกอร์หรือเปล่าอีโมจินะฮะท่าเต้นนะครับแล้วก็การสังหารนะฮะ
ちょっと誰よ、 B 級の雑魚なんて連れてきたの。
นี่สกรีนได้มาแล้ว ชัยโย อลังการใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณห้าห้าพันกว่าคูปองนะฮะ ตีไปห้าพันห้าแล้วกันนะครับ ยอด แล้วก็ได้กรอบมาแล้วด้วยนะครับทุกคนนี่กรอบก็สวยอยู่นะฮะ เออก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับใช้ได้อยู่นะครับ โอเค เราไปดูตัวทัศมากิกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ちょっと誰よ、B 級の雑魚なんて連れてきたの。
นี่ครับมาแล้วฮะ เป็นของเราแล้วครับ อืม แหมพลังเยอะจริงๆอลังการงานสร้างนะครับ อืมไหนดูหน่อยฮะ ก็สวยดีนะครับ มีเขียวๆด้วยนะฮะ เขียวๆรอบตัวนะครับ เอออาจจะเป็นพลังภายในหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ น่ารักดีครับ ใช้ได้ น่ารักดีนะครับ ค่อนข้างสวยดีนะฮะ เออ ใช้ได้ครับ หุ่นเขาดีด้วยนะครับ อืม นี่ทุกคนสังเกตมีอะไรแหลมๆด้วยปะนะดูดิ มีอะไรแหลมๆด้วย <laughs> มีอะไรแหลมๆด้วยทุกคนดูดิ เออ โอเคครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู skill เนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะไป
私が行った方が手っ取り早いのに。ほんとバカ。
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็เหมือนว่าจะเหาะได้เลยนะครับ ท่าเดินคือแบบท่าเดินปกติคือเหาะได้เลยนะฮะทุกคน อ่า ก็ผมว่าสวยนะครับ ใช้ได้นะครับเนี่ย
どいつもこいつも私がいないとダメね。
อ่า มีการพากย์ด้วยนะครับ ระหว่างเดินนะ สวยนะครับ ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูตีธรรมดากันเลยครับไป
こんなん攻撃のうち入らないわよ。
อืม ตีธรรมดาก็ใช้ได้นะครับ
こんなん攻撃のうち入らないわよ。
เออเหมือนจะเป็นหินนะฮะ เป็นก้อนหินหรือเปล่านะครับ เออตีใส่นะฮะ โอเค เดี๋ยวดูท่าหนึ่งครับ ท่าหนึ่งกัน
余裕よ。ほんとバカね。
อืมเป็นเหมือนพายุป่ะ ใช่ป่ะ มีอะไรในพายุบ้างอะ
お返しするわ。
อ่า เป็นอะไรวะ มันมีอะไรในพายุทุกคน
ほんとバカね。
มีร่มไหมเห็นร่มอันหนึ่งอะ
お返しするわ。
เออ นะฮะ ถือว่าอลังการดีนะครับ มันดูแบบเตะตาดีนะฮะ เออ เรียบร้อยแบตเตอรี่จะหมด <laughs> เออ ถือว่าอลังการดีนะครับทุกคนนะฮะ อ่า มันมีอะไรบ้างนะทุกคนนะผม
余裕よ。ほんとバカね。
มองไม่ออกว่ะ เอาผมเห็นร่มอันหนึ่งแล้ว มีอะไรตู้เย็นเนาะ ใช่ไหม เออ เดี๋ยวดูท่าสองครับ ท่าสอง
邪魔だからどっか行ってて。
อืม ท่าสองเป็นก้อนหินขึ้นมานะครับ อ่า สวยนะฮะ
ほら、最初から私が行けばよかったじゃない。
นี่ครับเป็นก้อนหินขึ้นมานะ อ๋อ เป็นก้อนหินขึ้นมานะครับ
ほら、最初から私が行けばよかったじゃない。
เออ โอ้ย มันหายไปไหนอะครับ
ほら、最初から私が行けばよかったじゃない。
เออ ก็สวยดีนะฮะ เป็นก้อนหินขึ้นมานะครับ อืม นี่นะ เดี๋ยวเราลองวางแบบไม่โดนนะฮะ ดูนะครับ อืม สวยนะฮะ
無駄話している場合
อืม ใช้ได้ครับ เราลองดู ulti กันนะครับ ulti ulti จะเป็นไงนะครับ
全部私が片付けるから。
อืม สวยนะฮะ ulti ใช้ได้นะครับ เห็นว่ามีรูปหน้าทัตสึมากิออกมาด้วยนะทุกคนนะ อืม นี่นะครับ แล้วก็มีอะไรหล่นลงมาจากฟ้าด้วย
次はあんたの番よ。
คืออะไรฮะตู้เย็นเหรอ ใช่ตู้เย็นปะ เออ ผมมองไม่ทันนะทุกคน
全部私が片付けるから。
ค่อนข้างสวยนะฮะแบบ ดูแบบ
次はあんたの番よ。
อลังการดีนะฮะนี่ รอบๆวงนี่มีวงกลมๆด้วยนะเป็นลายเส้นนะครับ
全部私が片付けるから。
ก็สวยดีนะฮะ แต่ลองลองลองใส่พร้อมกันดูนะครับอ่ะ
お返しするわ。
อืม ใช้ได้นะฮะ สวยดีนะครับ
次はあんたの番よ。余裕よ、ほんとバカね。
อืม สวยดีครับ ใช้ได้เลยฮะ ดูแบบ ดูแบบอลังการมากเลยนะครับ skin นี้ ก็ถือว่าไม่ ทำออกมาได้โอเคนะครับ มันก็ไม่แย่นะฮะ ใช้ได้นะครับ อืม ถามว่าคุ้มกับที่เราเสียไปไหม ผมว่าระดับนี้มันก็คุ้มนะครับ แม้ด้วยอารมณ์นะฮะ แต่ว่าคือผมมาเล่น KriXi ไม่เป็นอยู่แล้วครับ ผมไม่เคยเล่นนะฮะ ถ้าคนเล่น KriXi คงจะชอบแหละครับ เนาะ skin นี้นะฮะ
ほら、最初から私が行けばよかったじゃない。
คงจะชอบกันนะครับอืม เพราะว่า มันสวยนะฮะ มันคือมันอลังการเนี่ยครับ ถ้า
次はあんたの番よ。
แบบ รายละเอียดทำมาดีมากเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองดูท่าวาร์ปนะครับ ในเรื่องของท่าวาร์ปนะฮะ ดูท่าวาร์ปกัน
何その面白そうな話。私が行こう。
อืม ท่าวาร์ปอลังการเนี่ย เมื่อกี้มันเป็นอะไรอ่ะ ระเบิดเหรอ เมื่อกี้มันเป็นอะไร missile นะครับ ไหนลองดูไหม เป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเหมือนนิวเคลียร์หรือเปล่าครับ แล้วก็ดันกลับเข้าไปบนฟ้าป่ะ ที่ระเบิดอะไรอย่างงี้ป่ะ เออ เป็นเหมือนนิวเคลียร์หรือเปล่านะครับ
たまんなのよ。人を顎で使って何様よ。
ไม่แน่ใจนะฮะ แบบว่านิวเคลียร์ยิงลงมาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ดันกลับขึ้นไปข้างบนนะฮะ อืม ถ้าวาร์ปก็อลังการดีนะครับ เท่ดีนะ ใช้ได้เลยครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
何？
TiGer immortal ลาไปก่อนนะครับ
私じゃ不満なわけ？
สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน